MVP ประจำศึก One Lumpinee หนึ่งสามห้า ในไลฟ์สดของช่องแข้งแรกสู่สังเวียน ได้แก่จูลิโอโลโบ นักชกบราซิเลียน ที่กลับมาแจ้งเกิดได้แบบเนียนกริบทุกองศา ไม่ว่าจะเป็นความดุดันความแข็งแกร่ง ชนิดที่เรียกได้ว่าสอนเพลงเข่าให้นักมวยไทยเลยก็ว่าได้ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโลโบต้องพบกับวรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้ม นักมวยที่กำลังฟอร์มแรง สามารถเอาชนะนักมวยต่างชาติได้หลายคน แต่โลโบพิสูจน์ได้เห็นว่าเขานั้นไม่ใช่หมูให้ใครเคี้ยวง่ายๆ ตั้งแต่ยกแรกโลโบชกในสไตล์ที่ถนัดเดินเปิดเกมเข้าหาดวลเพลงเข่าที่วรพลถนัดอาศัยความแข็งแกร่งและพละกำลังที่ไม่เป็นรองคว้าคอตีเข่าเหมาเกือบทั้งยกพอเข้ายกสองโลโบมีหมัดกับศอกเพิ่มความดุดันเข้าไปอีกจนวรพลไม่รู้จะต้องป้องกันตรงไหนก่อนเข้าสู่ยกสามรูปเกมยิ่งเข้าทางเขาไม่เปิดโอกาสให้วรพลได้คิดหรือได้แก้เกมเลยเดินเปิดหน้าท้าทายตลอดทั้งสามยกไฟนี้ชัยชนะที่เห็นเพิ่มเติมจากโลโบคือเขาไม่รีบร้อนจนลนลานแต่ค่อยๆเดินค่อยๆชกตามที่ทีมงานและตัวเขาเองร่วมวางแผนทำการบ้านนั่นแหละครับคือเหตุผลทั้งหมดที่เขาคว้าชัยและคว้าผลโหวตของช่องเราไปจูลิโอคิวบิลโลโบ